อยากทำงานไปด้วยเล่นเกมไปด้วย แล้วก็ดู YouTube ไปด้วยใน iPad เนี่ย ทำยังไงดี โหลดแอป SnapTube ขึ้นมาครับ หน้าตาจะเป็นสีเหลืองแบบนี้ แล้วก็เข้าไปที่แอปพลิเคชัน SnapTube เอาละครับ หน้าตาของแอปจะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นให้เราไปกดที่คำว่า YouTube โฆษณาอีกแล้ว กดปิดโฆษณาไป จากนั้นให้เรามาที่เครื่องหมายแว่นขยายนะครับ ที่อยู่แนวเดียวกับคำว่า YouTube นะ ตรงนี้ กดเข้าไป มันจะขึ้นคำว่าค้นหาใน YouTube จากนั้นเราก็พิมพ์สิ่งที่เราอยากจะดูระหว่างที่เราจะเล่นเกมลงไป ยกตัวอย่างนะครับ เพลงไม่ติดลิขสิทธิ์ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ จากนั้นก็เลือกเพลงที่เราอยากจะฟังหรือหนังที่เราอยากจะดูได้เลย เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ มันจะเป็นจอใหญ่ใช่ไหมให้เรามากดตรงมุมซ้ายบนนะที่มันชี้ลงเนี่ยให้มันเป็นจอเล็กนะครับไอ้จอเล็กตัวนี้มันดีมากๆนะ มันสามารถที่จะเปิดเล่นในแอปไหนก็ได้นะครับ ก็คือเราจะดูหนังจะเล่นเกม จะทำอะไรก็ตามนะ ไอ้จอเนี่ยมันจะอยู่ข้างบนตลอด ทำให้เราสามารถที่จะเปิดปิดเล่นได้อะไรได้นะครับ เรียบร้อยนะครับ เมื่อได้จอเล็กๆแบบนี้ ข้อดีของจอเล็กแบบนี้คือสามารถที่จะพับเก็บข้างๆได้แบบนี้ ถ้าเราฟังเพลงเราไม่อยากให้หน้าจอมันขึ้นมาบดบังการเล่นเกม หรือการทำงานของเราก็ปิดแบบนี้ได้เลย มันง่ายและสะดวกมากๆนะครับ เอาละไปทดสอบการเล่นเกมกันหน่อยดีกว่ามานะ เดี๋ยวผมจะเล่นเกมสักเกมหนึ่งที่เป็นเกมแนวตั้ง แล้วก็เกมอีกเกมหนึ่งที่เป็นเกมแนวนอนนะครับ
Comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
Like a captive, I'm onto you. Used to pay to run my life, standing on rainbows, playing it cool.
เช่นเคยครับถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับคุณอย่าลืมกดไลค์ให้กับคลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับสามารถคอมเมนต์ นะบอกกันได้ทางด้านใต้คลิปหรือถ้าใครมีแอปพลิเคชันอื่นหรือวิธีการอื่นที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกกันทางด้านใต้คลิปนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสังคมของเราจะน่าอยู่ถ้าเรารู้จักกันแบ่งปันครับสวัสดีครับ